สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับหลักเกณฑ์การเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมืองในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งกำหนดขึ้นโดยคณะกรรมการประสานงานติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือว่าปคอปนั้นนะครับโดยมีการกำหนดว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตจากการชุมนุมจะมีการเยียวยาให้รายละ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทก็เป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพรรคประชาธิปัตย์พรรคฝ่ายค้านนั้นก็มองว่าเป็นการเยียวยาให้กับพวกพ้องและเป็นสองมาตรฐานหรือไม่นะครับล่าสุดคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีและประธานที่ปรึกษาของพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หลักเกณฑ์การเยียวยาเหมือนกันนะครับว่าเป็นการที่ทำให้เกิดสองมาตรฐานหรือเปล่านะครับเพราะว่าการชุมนุมทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการชุมนุมของนปชหรือคนเสื้อแดงนั้นพรรคเพื่อไทยมีการชักชวนให้คนมาชุมนุมเพราะงั้นเมื่อเกิดการบาดเจ็บล้มตายขึ้นมาก็ควรที่จะเอาเงินจากนายทุนของพรรคเพื่อไทยมาเยียวยาไม่ควรที่จะเอาเงินภาษีของประชาชนมาเยียวยานะครับอันนี้เป็นความเห็นทางฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็เห็นว่าหลักเกณฑ์การเยียวยาที่เกิดขึ้นนั้นก็น่าที่จะครอบคลุมกับประชาชนที่เสียชีวิตรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การชุมนุมเหตุการณ์การเคลื่อนไหวหรือว่าเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยรวมทั้งเรื่องของนโยบายค่าตัดตอนก่อนหน้านั้นหรือแม้แต่เรื่องของการเสียชีวิตจากอุทกภัยที่ผ่านมาเพราะพรรคประชาธิปัตย์มองว่าทั้งหมดนี้คือความล้มเหลวและความผิดพลาดของรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับแนวคิดในการเยียวยารวมทั้งการสร้างความปรองดองในทัศนะของพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรนะครับวันนี้มาพูดคุยกับคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับถ้าจะว่าไปแล้วหลักเกณฑ์ที่ทางปคอปได้กำหนดขึ้นมาในการเยียวยาก็จะเรียกว่าเยียวยาทุกกลุ่มนะฮะกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงเจ้าหน้าที่ทุกๆอย่างหมดอันนี้มองว่าไม่ไม่เป็นธรรมอย่างไร
ผมคิดว่าถ้าไปดูให้ดีเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าคณะกรรมการเนี่ยจะกำหนดเรื่องตัวเลขด้วยหรือเปล่า
อืม
ประเด็นคือค่าเยียวยาเนี่ยไม่มีใครโต้แย้ง
ครับ
ว่าค่าเยียวยาสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้อำนาจรัฐจากการกระทำของรัฐเนี่ย
ครับ
จริงๆเนี่ยมันควรจะได้รับการเยียวยาเพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น
ครับ
หลักการมันมันมันไม่ใช่สิ่งเสียหายแต่ว่าสิ่งที่ทำให้สังคม คลางแคลงกันมากในขณะนี้คือกรณี เจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เล็กน้อยสำหรับค่าเสียหายและเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
ที่จะกำหนดตัวเลขกันสูงถึงขนาดนี้
ครับ
คดีที่นำขึ้นไปสู่ศาลเวลาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากรัฐเนี่ยนำคดีขึ้นไปพิพาทกันที่ศาลไปสู่ศาลให้ศาลยุติธรรมท่านตัดสินคดีท่านก็ไม่เคยพิพากษาให้ชดใช้กันมากถึงขนาดนี้
ครับ
ถ้าเราใช้ตัวเลข เจ็ดจุดห้า ล้านเป็นมาตรฐานต่อไปนี้คนเวลาจะฟ้องรัฐก็ไม่ฟ้องเลยทีฮะ เพราะว่ามันมีบรรทัดฐานไว้หมดแล้วว่าไม่ต้องฟ้องเนี่ยได้ เจ็ดจุดห้า
ครับ
แล้วไปฟ้องศาลให้เสียค่าธรรมเนียมเสียเวลาทำไม
ครับแต่ว่าการการจะคิดตัวเลขไอ้ เจ็ดจุดห้า เนี่ยก็มาจากเรื่องของรายได้เฉลี่ยของประชากรต่อปีรวมทั้งรายได้ที่จะ เรื่องของอายุเมื่อมามาคำนวณกันแล้วก็ออกมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านแล้วบวกกับเรื่องอื่นด้วย
คือคือคือ คือผมคิดว่าเรื่องตัวเลข เจ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยเป็นข้อสงสัยมากว่าเพราะว่าเวลาศาลท่านคำนวณค่าเสียหายในการสมมติว่าไปทำละเมิดใครให้ถึงแก่ชีวิตเนี่ยเวลาศาลจะกำหนดค่าเสียหายค่าสินไหมทดแทนให้เนี่ยก็คำนวณอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าหลักเกณฑ์มันไม่ถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเ, เรื่องหลักเรื่องหลักค่าเยียวยาเนี่ยตัวตัวหลักค่าเยียวยาถ้าสมมติว่าเกิดจากการกระทำความผิด
ครับ
เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้อข้อเท็จจริงนี้ต้องยุติซะก่อนนะฮะว่า คนที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
จะต้องได้รับการเยียวยา ปัญหาก็คือที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่มีการเยียวยามีแต่มีเท่าไหร่ก็อยู่ในสถานะที่เราคิดกันว่ามันควรมีมาตรฐานอย่างนี้
ครับ ครับ
วันหนึ่งเราคิดว่าห้าแสนเรามาคิดว่าเอ๊ะห้าแสนน้อยไปนะก็เพิ่มเป็นหนึ่งล้าน
ครับ
หรือว่าหนึ่งล้านต้นๆก็ก็เป็นอยู่ที่แต่ละขณะแต่ละช่วงแต่ละเวลา
ครับ
ซึ่งคำนวณถึงค่าครองชีพที่มันเปลี่ยนไปด้วยแล้ว แล้วก็บรรทัดฐานที่เรามักจะยึดถือกันเนี่ยก็คือว่าคำพิพากษาว่าศาลเวลาให้ค่าเสียหายค่าทดแทนสูงสุดเนี่ยศาลจะมีคำพิพากษาในกรณีนี้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เราอ้างอิงมาตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เจ็ดล้านห้าเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยโดยหลักก่อนนะฮะ
ครับ
สมมุติภายใต้ผมพยายามพูดว่าสมมุติภายใต้ข้อยศข้อเท็จจริงที่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเป็นคนทำไม่ใช่คนกลุ่มนั้นมาทำกับเจ้าหน้าที่รัฐ
อืมครับ
เพราะถ้าเราไม่มีหลักชัดเจนว่าเมื่อคนต่อไปนี้ถ้าคนมาทำกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเจ้าหน้าที่รัฐใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวหรือทำเพื่อรักษาความสงบ แล้วคนการการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไปทำให้คนเสียชีวิตต่อไปนี้เจ้าหน้าที่รัฐต้องชดเชย เจ็ดจุดห้า ล้านทุกกรณีเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้ามันจะมีปัญหา
ครับ
มันมันจะมีปัญหาไปถึงบอกว่าถ้าสมมุติว่ามีการชุมนุมมาขับไล่รัฐบาลกันในทางการเมืองแล้วต่อไปนี้ใครเกิดเสียชีวิตขึ้นมาในขณะชุมนุมได้เจ็ดล้านห้า เป็นขั้นต่ำ รัฐบาลก็อยู่ลำบาก
ก็ว่าอยู่ลำบากหมายความไงจะเป็นแรงจูงใจให้คนออกมา
มันอาจจะมีส่วนเหมือนกันมันอาจจะมีส่วนเหมือนกันเพราะว่าคิดว่าค่าเสียหายเนี่ยก็คือว่าส่วนหนึ่งต่อไปนี้เอ่อมันการมีการโฆษณากันได้ว่าขนาด
ตายกันมากขึ้นเพื่อที่จะต่อต้านรัฐบาลเหรอ
ตายอย่างอื่นเนี่ย
อืม
มันยังไม่ได้เลยทหารตำรวจที่ไปตายในสามจังหวัดชายแดนทำไมได้แค่ล้านหนึ่ง
ครับ อืม
ไอ้นี่มันยิ่งกว่าทหารเจ็ดเท่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไปทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติเขายังได้ไม่เข้ากับคนที่มาชุมนุมขับไล่รัฐบาลมันก็จะยิ่งเป็นประเด็นได้เหมือนกันในขณะนี้นะฮะว่าเราไม่ว่าว่าใครมาเป็นรัฐบาล
ครับ
นั่นคือประเด็นหนึ่งแต่ว่าหลักของมันอยู่ที่อย่างนี้ครับผมคิดว่าในมุมมองของพวกผมเนี่ย ต้องมีความชัดเจนเสียก่อนว่าใครบ้างควรมีสิทธิ์ได้ค่าเยียวยา ค่าเยียวยากับค่าทดแทน ค่าเยียวยาเนี่ยมันไม่ใช่เสมือนหนึ่งว่าเจ้าหน้าที่รัฐต้องเป็นคนผิด
ครับ ครับ
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเกิดจากการกระทำของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไปทำให้เกิดความเสียหายกับคนใดคนหนึ่งอาจจะมีเรียกว่า ค่าชดเชย เช่นเช่นรัฐไปเอาที่ดินชาวบ้านก็จ่ายค่าชดเชยให้เพราะชาวบ้านเสียหายโดยตรงเกิดจากการรัฐโดยตรง
ครับ
แต่ว่าในกรณีที่ไม่รู้ว่าเกิดจากการกระทำของใครซะก่อนเนี่ยเบื้องต้นเขาเรียกว่าค่าเยียวยาเนี่ย ค่าเยียวยา ก็เช่นกรณีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
พอเกิดจากการกระทำซึ่งก็คิดว่าฝ่ายที่ไม่หวังดีต่อรัฐนี่แหละไปทำให้เกิดการเยียวให้เกิดการเสียชีวิตหรือว่าเสียหายขึ้นมาก็มีการเยียวยามาเป็นระยะระยะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในวงเงินในขณะนั้นห้าแสนบ้างตามที่มีระเบียบเอาไว้
ครับ
เราใช้กติกาอย่างนี้มาตลอดและรวมเงินอื่นด้วยรวมมาด้วยประมาณก็หนึ่งล้าน
ครับ
สวัสดิการอื่นด้วยแล้ว
ครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทิศทางที่ทางรัฐบาลจะใช้ในการหลักการเยียวยาที่วางไว้เนี่ยก็น่าจะครอบคลุมไปถึงในเรื่องของภาคใต้ด้วยเหมือนกันอันนี้คิดว่า
ก็ก็ในขณะนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนี่ครับว่าไม่รวมภาคใต้
ได้ไหมฮะ นะฮะ
ไม่รวมกรณีกือเซะ ไม่รวมกรณีตากใบ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีตากใบนี่มันชัดเจนว่าคนที่เสียชีวิต แปดเก้าสิบศพเนี่ย
ครับ
มันอยู่เสียชีวิตในขณะอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ถ้าหากว่ากรณี ที่ กรณีความไม่สงบที่เกิดขึ้นเมื่อปีห้าสามหรือห้าสองอะไรที่ผ่านมาเนี่ยได้เนี่ยทำไมตากใบจะไม่ได้
ครับรัฐบาลได้ได้ฟังคำอธิบายจากรัฐบาลไหมครับการที่ไม่ให้กรือแซะหรือแม้แต่ตากใบเนี่ย
ก็
ได้รับการเยียวยาในหลักเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับการชุมนุมทางการเมือง
ก็คือรัฐบาลก็พยายามคือถ้าจะให้ก็หาเหตุผลมาอธิบายให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตั้งธงไว้ได้
ครับ
ถ้าจะไม่ให้ก็อ้างว่ามีระเบียบอย่างนี้ว่าไม่ให้ ก็ที่ไม่มีระเบียบยังกำหนดระเบียบได้เลย
ครับ
กับมีระเบียบอยู่แล้วทำไมจะแก้ไม่ได้ถ้าจะให้
ครับ
ทีนี้กรณีกือเซะเนี่ยมันก็ ก็บอกว่าเป็นกรณีที่ไปทำจากเจ้าหน้าที่รัฐ เลยไม่ให้นี่คือหลักที่ไม่ให้กือเซะวันนี้กรณีกือเซะเนี่ยไม่ได้นะฮะค่าชดเชยหรือค่าเยียวยาเนี่ยลูกญาติอะไรก็ไม่ได้เพราะอ้างว่ากรณีที่ตายในกือเซะเนี่ยมีการบุกเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หลักเกณฑ์นี้ว่าไม่ได้กรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่สงบเนี่ยเราต้องมาดูให้ชัดก่อนว่าแต่ละกรณีเนี่ย ทำไมคนนี้ทำไมได้หมด
ครับ
มีไหมกรณีที่บุกเข้ามาแล้วมาทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐเพราะต้องยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐตายในในขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วย อย่างนั้นใครคนทำให้เจ้าหน้าที่รัฐตายล่ะ อันนี้ต้องมีคำตอบเสียก่อน
ครับ
คนที่ทำระเบิดแล้วตึกแมนชั่นพังทั้งตึกแมนชั่นยังได้ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นมันมันมันนั่นคือคำตอบอะไร
ครับ
ที่เราออกมาพูดกันมากเพราะนี่คือภาษีของประชาชน มันเป็นเอาเงินมาจากไหนก็ต้องไม่รู้จะเอามาจากไหนเอามาจากภาษีเอามาจากงบประมาณแผ่นดิน
ครับ
กรณีที่ไม่ตั้งไว้ก็ไปเอามาจากงบกลาง ซึ่งล้วนแต่มาจากภาษีของประชาชนเพราะฉะนั้นการที่เอาภาษีประชาชนไปใช้จ่ายเนี่ยมันต้องมีเหตุมีผลตอบได้
ครับ
ไม่ใช่ใช้เฉพาะกรณีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ
นี่คือสิ่งที่ติงเอาไว้
ครับนี่นี่คือที่มาทั้งหมดที่ทางพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยมองว่านี่เป็นการเยียวยาเพื่อเพื่อพวกพ้อง หรือว่าคนที่สนับสนุนคน
มันไม่มีมัน มัน
คนรัฐบาล
คือ ก็ก็คือว่ามันไม่มี สิ่งที่จะบ่งบอกอย่างอื่น เพราะว่าเคสกรณีอย่างอื่นเนี่ยกรณีที่คือเซกรณีตากใบเนี่ยมันก็ที่ผมก็ไม่อยากจะพูดย้อนหลังไปมากก็รู้อยู่ว่ามันเกิดในยุคไหน เกิดว่าใครทำในในขณะนั้นว่า
ครับ
คือเซมันเกิดขึ้นเมื่อปีไหนใครเป็นผู้บัญชาการในขณะนั้น
ครับ
ตากใบเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใครเป็นคนไปบัญชาการในขณะนั้น ซึ่งมันก็มันก็ดูได้
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะมีเหตุผลบอกว่าเอาละผมผมดูฟังดูเนี่ยบอกว่าบางกรณีที่ได้เนี่ยเพราะว่ารัฐไม่สามารถจะให้ความคุ้มครองได้
ครับ
ก็เลยต้องให้กรณีเยียวยาเจ็ดล้านห้าเนี่ยนะมีเหตุผลว่ารัฐไม่สามารถไปคุ้มครองความปลอดภัยประชาชนได้จึงต้องจ่ายถ้าอย่างนั้นกรณีน้ำท่วม
ครับ อืม
แล้วรัฐไม่สามารถไปคุ้มครองให้ความปลอดภัยได้คนตายไปแปดร้อยกว่าศพทำไมคนที่รัฐไม่สามารถคุ้มครองอย่างนี้ไม่ได้เจ็ดล้านห้าล่ะ
อืมครับครับ ด้วยเหตุผลนี่เองที่ทำให้ทางประชาธิปัตย์ก็เลยส่งเรื่องเรื่องนี้ให้กับทางศาลปกครองได้มีการพิจารณาเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ก็ศาลปกครองส่งเรื่องให้แต่ว่าเหตุผลที่ศาลยกเนี่ยก็ทราบว่ายังไม่มีการจ่ายไง
อืม
มันยังไม่มีการจ่ายงบประมาณออกไปความเสียหายจึงยังไม่เกิด
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ก็คิดว่าเหตุผลที่ยกเนี่ยไม่ใช่ยก ยกเพราะเนื้อหานะฮะแต่ว่ายกเพราะว่าเท่าที่ผมผมผมตามดูเนี่ยยังไม่ได้จัดสรรงบประมาณไปให้
ถ้าครับ ยังไม่ ครับ ใช่แต่นี่ถ้าเกิดว่าถึงที่สุดมีการจัดสรรงบประมาณเนี่ยจะยื่นอีกทีไหมครับ
ก็อันนี้ต้องมาลองดูผมคิดว่าต้อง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 คุยกับคนที่ไปยื่นดูผมยังไม่ได้คุยโดยส่วนตัวแต่ว่าหลักเนี่ยก็ตามเรื่องอยู่ว่าที่ศาลปกครองท่านยกเนี่ยยกเพราะประเด็นว่ายังไม่ได้มีการตั้งงบประมาณเอาไว้
ครับ ครับ
ก็ก็รอดูอยู่ว่าจะเอางบประมาณจากที่ไหนมาใช้จ่าย
ครับ
ในขณะนี้เป็นเพียงมติครม.ว่าให้จ่าย ยังไม่ได้จ่ายเงินจริง ถ้าจ่ายเงินจริงเนี่ยเอาเงินจากไหนมาจ่ายแล้ววันนั้นแหละจะดูว่ามันมันมีเหตุผลในการจ่ายหรือไม่
ครับครับ
มันมีมันขัดแย้งระเบียบอะไรหรือไม่นะครับ
ครับเอาละครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Jackie นะครับ
อันนี้ดื่มได้เลยนะคะ
ที่รักเหนื่อยไหมครับ วันนี้ให้กี่ดาวอ่ะเต็มสิบนะผมให้ เก้าจุดหนึ่งห้า วันนี้ น่ากินมาก พบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ที่ VoiceTV กับรายการ Cooking with Jackie
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic คืนนี้นะครับพูดคุยกับคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงหลักเกณฑ์ที่ทางปคอปได้วางไว้ในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งทางประชาธิปัตย์เห็นว่าเป็นการเยียวยาที่ไม่ให้ความเป็นธรรมกับเหตุการณ์อื่นๆที่รัฐทำให้เกิดความเสียหายและเกิดบาดเจ็บล้มตายของประชาชนด้วยเช่นกันนะครับถ้าพูดถึงทัศนะในเรื่องของการที่จะใช้หลักการเยียวยาเพื่อสร้างความปรองดองในในมุมของประชาธิปัตย์เองคิดว่าควรจะควรจะทำอย่างไรครับเยียวยาเพื่อให้เกิดความปรองดองจริงๆ
คือผมคิดว่าการการที่เราต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าระหว่างการเยียวยากับคนที่ได้รับผลกระทบจากการ กระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
กับการเยียวยากับกับกับการเยียวยาให้กับกลุ่มให้กับกลุ่มที่ พิสูจน์ยังไม่ได้ว่ามีส่วนในการกระทำความผิดหรือไม่นี้อันนี้เราต้องมีหลักซะก่อนเราต้องแยกแยะกันให้ชัดเจนคนที่ได้รับการเยียวยาหรือควรจะได้รับการค่าชดเชยในการที่จะจากรัฐเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่เกิดจากการกระทำความผิดของของรัฐที่ไปทำให้เขาเสียหายไอ้ไอ้นี่เรียกว่าค่าชดเชยหรือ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 อะไรส่วนเยียวยาเนี่ยแม้ว่าไม่ใช่รัฐทำแต่ว่าเพื่อที่จะให้มันเกิดบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น
ครับ
อาอาจจะเป็นการกระทำของคนอื่นเราก็ใช้เยียวยาได้เพื่อที่จะบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนั้นๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ
เราอาจจะคิดว่าอย่างที่เหตุผลบอกว่าเมื่อรัฐไม่สามารถไปคุ้มครอง ให้หลักประกันในเรื่องความปลอดภัยได้รัฐก็ต้องจ่าย
ครับ
เราเราเรามีเหตุผลกันอย่างนี้ที่จ่ายค่าเยียวยา สมมติว่ากรณีสามจังหวัดนี่แหละครับเมื่อครูไปสอนหนังสือแล้วรัฐบาลไม่สามารถไปให้ความคุ้มครองครูได้
ครับ ครับ
หรือประชาชนออกไปทำมาหากินแล้วรัฐไม่สามารถไปคุ้มครองได้ก็จ่ายค่าเยียวยา
ครับ
นี่คือเหตุผลจ่ายค่าเยียวยาโดยรัฐที่ไม่ต้องเป็นคนกระทำ
ใช่
แต่ว่าถ้าจ่ายค่าชดเชย หรือว่าที่เรียกกันเนี่ยมันมีมันมีมันมีค่าเยียวยากับค่า ใช้คำว่าอะไรนะฮะ ชดเชยนี่แหละ
ชดเชยครับ
เพราะฉะนั้นชดเชยคือเท่ากับว่ารัฐกระทำความผิดเหมือนกับรัฐไปเอาที่ดินชาวบ้านมาเนี่ยเขาเรียกว่าเวรคืนต้องจ่ายค่าชดเชยกรณีไปเอาที่ดินชาวบ้านมาเรียกกฎหมายเวรคืนก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ชาวบ้าน
ครับ ครับ
กรณีเกิดจากการกระทำของรัฐเนี่ยรัฐก็ต้องบรรเทาผลร้ายที่เกิดขึ้นถ้ารัฐเจ้าหน้าที่รัฐทำ แต่ถ้าหากว่าบุคคลคนนั้น มีส่วนในการกระทำความผิด
ครับ
ซึ่งเดิมมาเนี่ยเราถือหลักว่าถ้า บุคคลนั้นมีส่วนกระทำความผิดเราจะไม่จ่ายค่าชดเชยให้หรือว่าเยียวยาก็อยู่ในอัตราที่น้อยมากเช่นกรณีกือเซะ
ครับ
กือเซะวันนี้นี่ไม่ได้ ในส่วนนี้นะฮะค่าเยียวยานี่ตากใบนี่ได้แต่ว่าได้อัตราคนหนึ่งสามสี่แสนบาท
ครับ
สี่ห้าแสนบาท ทั้งๆทที่รู้ว่าในขณะนั้นเสียชีวิตเพราะว่าอยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับครับ
แล้วก็ กือเซะไม่ได้สักบาทหนึ่งเพราะว่าถือว่ามีส่วนมาทำให้เจ้าหน้าที่ล้มตายด้วย
ครับ
ถ้าถือหลักเกณฑ์นี้มันต้องถือหลักเกณฑ์เดียวกัน
อืม
เพราะว่ากรณีเกิดความไม่สงบในทางการเมืองเนี่ยมีเจ้าหน้าที่รัฐเสียชีวิตก็หลายคน
ครับ
แล้วก็กรณีพันเอกร่มเกล้าที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่อันนี้ชัดเจน
ครับ
ว่าเสียชีวิตในขณะที่ เข้าไป ไปดูแลไปตามคำสั่งของรัฐก็เสียชีวิต
ครับ
หรืออีกหลายคนผมไม่สามารถเอ่ยชื่อได้หมด
ครับเพราะงั้น
อันนี้ครับหลักมัน
ใน ในแต่ละคนก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้หาข้อพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นการกระทำโดยจงใจที่จะ ต่อเจ้าหน้าที่หรือเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่ทำให้เขาเสียชีวิตใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ต้องว่าเป็นกรณีเป็นรายๆไป
ต้องว่าเป็นกรณีต้องต้องให้ได้ข้อสอบสวน
ครับ อืม
สืบสวน
ครับ
ยุติเสียก่อนในทางคดียุติเสียก่อนจึงจะจ่าย ในส่วนเหล่านี้ได้
ครับ
ส่วนค่าเยียวยาเบื้องต้นก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่ไม่ว่าใครทำก็ปกติจะเยียวยาชดเชยกันอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอควร
ครับ
แล้วก็ไม่เคยที่ผมเรียนเบื้องต้นนะว่า ปกติเราต้องมีบรรทัดฐานว่าเราจะจ่ายเท่าไหร่
ครับครับในส่วนของภาคใต้เองถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังคงยืนยันที่จะเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบทางการเมืองในช่วงปีสี่แปดปีห้าสามที่ผ่านมานั่นหมายถึงว่า พี่น้องประชาชนในสามจังหวัดภาคใต้ที่เสียชีวิตไปในช่วงที่ผ่านมาถ้า ชัดเจนว่าเป็นการเสียชีวิตเพราะว่ารัฐปกป้องไม่ได้เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรครับจะทำยังไง
ผมผมคิดว่าอันนี้นะฮะที่ที่กำลังสัญญาณที่ส่งออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มันเริ่มสับสนนะฮะว่าว่าเริ่มจะไม่จ่ายกรณีที่เกิดขึ้น
ครับ ที่กรือเซที่ตากใบ
ในที่คือเซที่ตากใบนี่นะโดยเฉพาะตากใบเนี่ยหรือว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับพี่น้องในภาคใต้กรณีอื่นๆด้วยเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่านี่คือที่สิ่งที่ผมผมต้องออกมาพูดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้มันก็สองมาตรฐานชัดเจน
ครับ
นะครับกรณีที่คล้ายคลึงกันยังไม่ให้เลยนี่มันยิ่งไปสอดคล้องกับที่บอกว่ากำหนด เจ็ดจุดห้า ล้านขึ้นมาเพื่อพวกพ้องนะฮะกรณีที่ไม่ใช่พวกพ้องตัวเองไม่ใช่มาทำ ในกระบวนการที่ตัวเองเรียกร้องเนี่ยก็ไม่ให้
ครับ
ถ้าไม่ให้อย่างนี้มันเกิดสองมาตรฐานเนี่ยมันจะโยงไปถึงความไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่นกรณีสี่ศพที่เกิดขึ้น
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้ครับ ที่ปัตตานีเนี่ย
ครับ
ยิ่งถ้าเราบอกว่าเราไม่ให้ นะฮะมันก็ส่งสัญญาณชัดเจนเลยกับความเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรมของรัฐว่าทีที่ รัฐเนี่ย มีบรรทัดฐานในการทำหน้าที่ในการจ่ายเงินเหล่านี้ไม่เหมือนกัน
ครับ
เช่นกรณี ในกรุงเทพเนี่ยเขาจ่ายกันเจ็ดล้านห้าแต่กรณีที่ในพื้นที่สามจังหวัดพอพี่น้องประชาชนโดนกระทำจากเจ้าหน้าที่รัฐสมมุตินะฮะว่าเรื่องยุติอย่างนี้เนี่ย รัฐบาลก็ยังไม่ให้เลย
อืม
ไอ้อย่างนี้มันเกิดในความรู้สึก
ครับ
ไอ้ความรู้สึกไม่เป็นธรรมอย่างนี้ครับมันบานปลายมาเป็นเรื่องใหญ่โตสะสมขึ้นสะสมเข้าเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องภาคใต้เนี่ยมันก็ยิ่งยากที่จะแก้ไข
ครับ
ปัญหาภาคใต้ถ้าเกิดจากความไม่เชื่อไม่เชื่อมั่นไม่ศรัทธาในระบบของราชการหรือไม่เชื่อมั่นในตัวรัฐบาลแล้วเนี่ยยากที่จะได้รับความร่วมมือ
ครับ
เมื่อยากที่จะได้รับความร่วมมือเนี่ยการนำนโยบายไปปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดชายแดนยิ่งยากขึ้นไปอีกครับ
ครับดูจาก นโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยกับการแก้ปัญหาภาคใต้มองแล้วเป็นอย่างไรในฐานะที่เป็นสสหรือเป็นตัวแทนของชาวภาคใต้ครับ
ผมคิดว่าปัญหาภาคใต้เนี่ยเราต้องทุกคนก็รู้ว่าเป็นปัญหาละเอียดอ่อน
ครับ
มันมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเพราะฉะนั้นการกระทำอะไรการส่งสัญญาณออกออกไปแต่ละเรื่องเนี่ยต้องมีความชัดเจน ถ้าไม่มั่นใจเนี่ยสัญญาณนั้นอย่าส่งออกไป ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้ภาพลักษณ์เก่าๆที่กลัวให้เกิดขึ้นอีกว่าหนึ่งการไม่ได้รับการยุติธรรมอย่างเสมอภาคกัน
ครับ
หรือเรื่องสองมาตรฐานหรือเรื่องกรณีที่หวาดกลัวกันในอดีตวันดีคืนดีแต่งตัวเป็นนินจามาอุ้มชาวบ้านหายไปอีก
ครับ
ไอ้อย่างนี้ต้องไม่เกิดต้องไม่ส่งสัญญาณอย่างนี้ เรื่องความยุติธรรมต้องมีระบบเดียว
ครับ
ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ว่า ไม่ว่าใครกระทำความผิดคนนั้นต้องถูกลงโทษ
ครับ
ถ้าสอว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทำความผิดแล้วสอให้เห็นว่ามีการจะช่วยพวกพ้องกันอีกอันนี้แหละครับมันจะทำลายความเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรม
ครับแต่ดูเหมือนว่าในส่วนของการแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยรัฐบาลก็ดูเหมือนจะฝากความหวังไว้กับทางกองทัพในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเพราะว่า แนวทางหรือทิศทางของรัฐบาลจริงๆมีความชัดเจนอย่างไรฮะ
เออที่จริงมันต่างกันกับกับที่พวกผมมอง
ครับ
พวกผมเนี่ยพยายามแยกบทบาทกองทัพให้ดูแลเรื่องความมั่นคง แล้วก็จะบอกว่าสบตเนี่ยมาดูแลเรื่องการพัฒนา
ครับ
การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย ปัญหาความยากจนปัญหาเรื่องการศึกษาในพื้นที่ที่ยัง ประสิทธิภาพ
ครับ
ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยนะหรือว่าการขาดปัจจัยเรื่องงบประมาณที่จะมาดูแลเรื่องเรื่องโครงสร้างสาธารณสุขโครงสร้างการศึกษาการเรียนหนังสืออะไรเนี่ยเราคิดว่าการแก้ปัญหาความยากจนเหล่านี้เนี่ยจะต้องให้หน่วยงานที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการพัฒนามาดูแล
ครับ
เราจึงแยกระหว่างการพัฒนากับความมั่นคงออกจากกันจะเห็นว่าได้มีสองพระราชบัญญัติเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเรามีพรบความมั่นคง
ครับ
ที่เรียกว่ามีกรมนซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรสชอ่าไม่ใช่สนช
ครับ
แล้วก็พอประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่าเมื่อมีหน่วยงานกรมนกรมนมาดูแลเรื่องความมั่นคงแล้วเนี่ยเราควรมีหน่วยงานที่เรียกว่าสบตเนี่ยแหละมาดูแลเรื่องการพัฒนาพื้นที่
ครับ
นี่คือเจตนารมณ์ เราต้องที่ที่แยกว่า การเมืองนำการทหารที่เราพูดกันนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในรูปแบบนั้นใช่ไหมฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนโยบายนั้น
บทบาทบทบาทเปลี่ยนไปฮะอยู่ในรูปแบบนั้นแต่ว่าบทบาทการให้น้ำหนักอะไรนี่เปลี่ยนไป
สบตก็ยังมีบทบาทหลักอยู่ในการพัฒนา
ยังมีบทบาทหลักแต่ว่าดูเรื่องการจัดงบประมาณอะไรเนี่ยหรือว่าการให้น้ำหนักในพื้นที่เนี่ยก็ก็ก็คิดว่ายังยังยังไม่ควรยังไม่ได้ใช้สบต
อ๋อ ครับ อืม
เท่าที่ควร
อืมครับสิ่งที่ประชาธิปัตย์กังวลกับการแก้ปัญหาภาคใต้ตอนนี้คือคือเรื่องอะไรฮะของรัฐบาล
ผมคิดว่าหนึ่งก็คือว่าผมผมมีความกังวลในเรื่องการการการใช้ สองมาตรฐานนี่แหละครับ
ครับ
การกำหนดนโยบายอะไรที่ไม่ให้ความเท่าเทียมกันเนี่ยมันมันก็เกิดความเชื่อมั่นมันกระทบความเชื่อมั่น
ครับ
ต้องยอมรับว่าในวันที่เริ่มมีบอกว่า ผมไม่พูดละอุ้มฆ่า
อืม
เอาว่ามีกรณีนินจาก็แล้วกัน
ครับ
มาอุ้มมาเข้าไปในหมู่บ้านกลางค่ำกลางคืนคนก็หวาดระแวง คนที่เราเคยโดนหมายจับแล้วเราบอกว่าถ้าไม่ผิดจริงก็เข้ามาวันหนึ่งเขากลับมาแล้ววันนี้พอเราเริ่มส่งสัญญาณผิดๆว่าจะมีการการอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเขาก็เขาก็กลับไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านอีก
ครับ
แทนที่จะมาร่วมมือกันพัฒนา
อืม
ประเทศเราหรือว่าแทนที่จะได้เข้ามา อยู่กับครอบครัว
ครับ
เขาก็ต้องเอาชีวิตเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเมื่อมีหวาดความหวาดระแวงเกิดขึ้นเมื่อส่งสัญญาณคือคือคนที่เขามีความคิดระแวงอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเขาได้กลิ่นหรือว่าได้ส่งสัญญาณอะไรที่ผิดพลาดออกไปเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็ต้องเอาชีวิตรอดก่อน
อืมครับ
นี่คือสัญชาตญาณของคน
ครับ อย่างเรื่องของภาคใต้เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่นักการเมืองในพื้นที่อาจจะร่วมกันโดยไม่ได้บอกว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแต่เป็นเรื่องของ คนที่จะต้องเป็นฝ่ายการเมืองที่ต้องร่วมกันแก้ปัญหา
ที่ที่จริงที่จริงพวกผมเนี่ย
เคยเคยคิดไหมฮะ
ให้ความร่วมมือตลอดนะครับมีอะไรเวลาเราพูดในสภาเนี่ยก็ก็พยายามพูดบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ควรทำ
ครับ
ก็ส่งสัญญาณเพราะว่าบทบาทของของการเป็นสสเนี่ยอย่างมากก็คือส่งบอกข้อมูลให้กับฝ่ายที่เป็นรัฐบาลต้องไปไปดำเนินการไปปฏิบัติเมื่อเป็นฝ่ายค้านก็คอยดูว่ารัฐบาลจะทำยังไงแต่ว่าก็บอกว่าอะไรที่ไม่ควรทำก็ส่งสัญญาณบอกว่าอย่ากระทำนะถ้ากระทำแล้วมันจะเป็นปัญหานี่ก็คือการทำหน้าที่ที่บอกว่าให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาแล้วไม่ขัดขวางกันการที่จะให้รัฐบาลนำนโยบายไปปฏิบัติ
ครับ ครับ ครับ
เราให้ความร่วมมือตลอดแล้วก็ อยู่ที่ว่าการส่งสัญญาณของฝ่ายค้านเนี่ยรัฐบาลจะฟังมากน้อยแค่ไหน
ครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับคุณนิพนธ์บุญญามณีผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ